ในส่วนของการทำ Virtual Commissioning นะครับระหว่างตัว ที ไอ ไอ ที ไอ Portal ของ Siemens นะครับ กับตัว Tecnomatix Plant Simulation นะเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ ก็ถ้าให้ง่ายสุดนะในการลิงก์ระหว่างตัว Siemens นะครับกับตัว Plant Simulation เราก็จะใช้เป็น เอส เซเว่น นะครับ PLC Sim นะฮะ Advanced ตั้งแต่ V สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับก็ทำการใส่นะฮะตัว instance name เนาะที่อยู่ใน PLC ครับที่อยู่ใน PLC ให้เป็นชื่อเดียวกันนะครับแล้วก็ทำการ start นะครับถัดจากนั้นนะครับเราก็มาเขียนตัว PLC นะครับทำการ config hardware แล้วก็เขียน PLC ต่างๆนะครับแล้วก็ในตัว Plant Simulation เราก็จะมีตัว PLC SimAdvace นะครับ ก็ทำการ mapping นะครับ mapping address ในส่วนที่เป็น input output ต่างๆ ให้เรียบร้อยนะครับ ในส่วนของกระบวนการเราก็เขียนนะครับอย่างเช่นนี้ก็คือจะมีตัวซอสนะจ่ายชิ้นงานเข้าไปแล้วก็มี conveyor ซึ่งตัว conveyor ก็จะใส่ตรงในเซนเซอร์นะก็จะมีตัวโปรแกรมที่เป็น Color Scan เนี่ยจะติดตั้งเซนเซอร์ไว้ที่ สองจุดเจ็ดหก เมตรตรงนี้มีเซนเซอร์อยู่ตัวติดตั้งไว้นะครับ Color Scan นะครับ ตรงนี้ผมเขียนไว้ดังนี้ก็คือถ้าตรวจเจอนะครับ ถ้าตรวจเจอว่าเป็นชิ้นงานสีแดงนะครับ ก็จะมีการเซตตัว input นะครับ input เป็น true นะแต่ถ้าไม่ไม่ใช่สีแดงนะครับ ก็ก็จะเซตส่งสัญญาณไปที่ตัว PLC ว่าเป็น false นะครับซึ่งในตัว PLC เราก็จะเขียนรับไว้โปรแกรมในส่วนนี้นะครับก็คือเราจะเขียนโปรแกรมให้เขาปรับ speed ช้าเร็วเนาะช้าเร็ว ซึ่งตอนนี้ speed ที่ใส่ไว้ก็คือในส่วนของ fast speed นี่คือ ศูนย์จุดห้า เมตร per sec นะครับ ส่วน low speed ก็คือ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เมตรต่อวินาทีนะครับแล้วก็ตัวที่สามนี้นะครับ เพื่อให้เห็นภาพในเรื่องของ closed loop นะครับ หรือว่าเป็นเป็นการดึงข้อมูลจากในกระบวนการจริงขึ้นมาโชว์ในส่วนของแดชบอร์ดหรือจะโชว์ในระบบ อันนี้ก็คือเป็น เป็น เอช เอ็ม ไอ ตัวหนึ่งนะเป็น ดี ซี ซี ตัวหนึ่ง ก็จะเห็นว่า ตรงนี้จะมีจะจะดึงข้อมูลความเร็วนะครับ มาจากตัว conveyor นะฮะว่าตรงนี้ conveyor ตรงนี้ มี speed เท่าไหร่ ก็คือถ้าเป็นสีแดงมา speed ของมันก็จะเป็น ศูนย์จุดหนึ่งนะก็จะดึง อันนี้จะเป็น ตัวสีเขียวก็จะเป็น high speed มันก็จะโชว์ ศูนย์จุดห้า นี่เองนะครับ และนี่ก็เป็นตัวอย่างนะการทำตัว virtual commissioning ระหว่างระหว่างตัวเป็น เป็นลักษณะของการทำแบบซอฟต์แวร์ in the loop ก็คือใช้ซอฟต์แวร์ทั้งหมดเนาะ อันนี้เราก็จะเห็นเรื่องของการทำงานว่าถ้ามี ถ้ามีสีแดงเข้ามานะครับ ตัวของโปรแกรมจะเกิดอะไรขึ้นมา โปรแกรมเราเขียนถูกต้องไหมนะครับ ตัว เอช เอ็ม ไอ เรา ออกแบบแล้วมันมันมันตอบสนองกับความต้องการหรือยังเนาะ ก็คือตอนนี้เราสามารถที่จะ stop นะครับ stop conveyor ได้ start conveyor เปลี่ยนความเร็วนะครับ อันนี้ถ้าเกิดความเร็ว ศูนย์จุดห้า มาจะน้อยไปก็จะเป็น หนึ่ง เมตร per sec ก็ได้เนาะส่วน low speed ก็เซตสัก ศูนย์จุดห้า นะครับอันนี้เป็นต้นนะมันจะทำให้ตัวของความเร็วของสายพานนั้นเพิ่มขึ้นนะครับ ที่ต้องมีก็คือมีตัวโปรแกรม PLC นะครับ แล้วก็มีตัว โอ พี ซี นะฝั่งของ PlantSim ก็เช่นกันก็ต้องมีเป็น PLC SimAdvace นะครับ ก็ ถ้าสนใจรายละเอียดก็ ก็ติดต่อนะติดต่อมานะ แล้วก็สามารถที่จะ สอนให้ท่านสามารถใช้งานได้รวมไปถึงการใช้งาน PLC รวมไปถึงใช้งานตัว PlantSim นะครับ คลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ